คุณผู้ชมคะผ่านไปประมาณ สิบ วันนะคะ หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐประกาศว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ แต่เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะเมื่อวันเสาร์ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ประกาศที่ทำเนียบขาวว่าหายจากเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วและเตรียมที่จะออกหาเสียงอีกครั้ง ท่ามกลางข้อสงสัยจากนักระบาดวิทยาในสหรัฐนะคะว่าทรัมป์หายจากโควิด สิบเก้า แล้วจริงหรือไม่ คุณชลันทรโยธาสมุทรรายงานค่ะ
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศพร้อมกลับมาเดินสายหาเสียงตามแผน เริ่มจากรัฐฟลอริดาวันนี้ และเพนซิลเวเนียกับไอโอวาในสัปดาห์นี้ นับเป็นการหาเสียงครั้งแรกของผู้นำสหรัฐ หลังพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อ สอง ตุลาคม วันเสาร์ที่ผ่านมา ทรัมป์ปรากฏตัวที่ลานหน้าทำเนียบขาว เพื่อพบปะและกล่าวคำปราศัย ขอบคุณผู้สนับสนุนหลายร้อยคน ที่ส่วนใหญ่สวมหน้ากาก แต่ไม่มีการเว้นระยะห่างทางสังคม แม้ทรัมป์จะสวมหน้ากากในช่วงแรก แต่ถอดเมื่อขึ้นกล่าวปราศัยต่อผู้สนับสนุน เขาให้สัมภาษณ์ผ่าน Fox News เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ว่าเขาผ่านการตรวจที่มีมาตรฐานสูงสุด
Yes, I don't know, maybe a long time or maybe a short time. Uh, there was nobody even close to me yesterday. But even yesterday, I knew I was uh, free. I beat this uh, crazy, horrible China virus. And it also gives you immunity. I mean, it does give you immunity, even the, uh, the people that just cannot accept anything. I mean, they just don't want to accept anything. No, so uh, we I passed the highest test, the highest standards, and I'm in great shape. And I have to tell you, I feel fantastically. I really feel good. And I even feel good by the fact that, uh, you know, the word immunity means something, having, uh, having uh, really a protective glow.
ทรัมป์ทวิตว่าเขามีภูมิคุ้มกัน ซึ่งจะไม่แพร่และรับเชื้อโควิด สิบเก้า แม้ไม่ได้ลบข้อความดังกล่าว แต่ทวิตเตอร์ระบุว่าข้อความของทรัมป์ละเมิดการแพร่ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ทำเนียบขาวปฏิเสธที่จะตอบคำถามว่าผลตรวจโควิด สิบเก้า ของทรัมป์เป็นลบ หรือปราศจากเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่ มีเพียงเอกสารยืนยันจากแพทย์ประจำตัวชอนคอนลีย์ที่ระบุว่าผู้นำสหรัฐไม่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์และโรคติดต่อ ตั้งคำถามว่าแพทย์ประจำทำเนียบขาว ใช้หลักเกณฑ์อะไรมาระบุว่าทรัมป์ไม่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ เพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีการเปิดเผยรายละเอียดอาการป่วย หรือผลตรวจ นอกจากผลตรวจว่าติดโควิด สิบเก้า เมื่อ สอง ตุลาคม ด้านนายแพทย์แอนโทนี ฟอซี ผู้อำนวยการสถาบันควบคุมโรคติดต่อแห่งสหรัฐ ออกมาระบุว่าหากดูช่วงเวลา ถือว่าทรัมป์ปฏิบัติตามแนวทางของสถาบันควบคุมโรค แต่จำเป็นต้องยืนยันด้วยการตรวจหาเชื้อสองครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
So apparently he started getting symptoms on Thursday, last Thursday, not yesterday. So that would mean that ten days from them would be Saturday. The other criteria that people speak about is two negative tests by P C R twenty-four hours apart. And I have to tell you, I don't know what those values are. But from the time frame, he would be within the recommended time frame of the C D C of allowing you to get back into circulation ten days from the onset of symptoms.
ขณะเดียวกัน นายแพทย์ฟอซี่ระบุว่าทีมหาเสียงของทรัมป์บิดเบือนคำพูด และนำคำพูดของเขาไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต
I can't imagine that anybody could be doing more.
กรณีนำคำพูดของเขาที่กล่าวถึงการทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของรัฐบาลกลางในการรับมือโควิด สิบเก้า ถูกนำไปใช้ในโฆษณาหาเสียง และตัดต่อให้คล้ายกับว่านายแพทย์ฟาวซี่ชื่นชมการทำงานของผู้นำสหรัฐ ด้านทรัมป์และทีมหาเสียงปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าว ย้ำว่าคำพูดทั้งหมดเป็นของนายแพทย์ฟอซี่ ชลันทรโยธาสมุทรไทย พี บี เอส รายงาน